สวัสดีครับ อีสานบ้านเฮาเด้อครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งงัวเด้อครับ เนี่ย งัวแม่แดงๆนี่ งัวแม่แดงนี่ แต่ก่อนเนี่ยเป็นงัวของพ่อผมครับ เพิ่นได้ขายให้คนอื่นไป มาเลี้ยง ที่ได้ขายก็ญ้อนว่าพ่อเพิ่นบ่ถูกโฉลกกับงัวสีแดงเด้อครับ เลี้ยงจั่งใดก็บ่ได้ลูก แม่นมานก็ลูกบ่ใหญ่เด้อครับ คือจั่งงัวแดงแม่นี่นะครับ งัวแดงแม่นี่ ผมเลี้ยงอยู่สองปี เฮ้ยบ่แม่นสองปีแม่ล่ะ มีลูกสองเทื่อ เทื่อแรกแท้งนะครับ บัดนี้มีลูกเทื่อที่สองออกมาแล้ว ตายครับ ตาย มานสองเทื่อมีลูกสองเทื่อบ่ได้ลูกพอโตเด้อครับ พ่อผมเลยตัดสินใจขาย เนื่องจากว่าการเลี้ยงงัวเนี่ย จักมันเป็นญ้อนหยังเด้อครับ บางคนก็บ่ถูกกับงัวแดง บางคนบ่ถูกงัวขาว บางคนบ่ถูกงัวเทาเด้อครับ เลี้ยงบ่ลุ พอแต่เลี้ยงไปก็ได้แต่เลี้ยงอะครับ บ่เป็นหมันก็บ่ให้ลูกอิหยังจั่งซี้นะครับ คันเป็นเลี้ยงบ่ลุ ดีบ่ดีตายถิ้มซื่อซื่อก็มีครับ พี่น้องคนใดที่ลองเลี้ยงงัวเบิ่งแล้ว มันเลี้ยงบ่รอดเลี้ยงบ่ได้ ก็แนะนำให้ลองเปลี่ยนสีงัวเบิ่งนะครับ อันนี้สิว่าเป็นความเชื่อก็แม่นนะครับ แต่มันก็เห็นกับตา พ่อเพิ่นเลี้ยงมาหลายโตแล้ว งัวแดง บ่เคยได้ครับ บ่ถูกโฉลกกับสีแดง เนี่ยแม่เนี่ย บัดขายมา ขายให้คนอื่นไปเลี้ยงเนี่ยเห็นบ่ครับนี่ ได้ลูกแล้ว ได้ลูกปกตินะครับ แต่ว่าพ่อผมเลี้ยงอยู่คอกผมอะบ่ได้ลูกครับ ฉะนั้นสิเห็นได้ว่าในคอกผมมันส่วนมากน่ะ งัวสิเป็นสีขาวนะครับ บ่มีดอกงัวแดงแดงจั่งซี้ บ่แม่นว่าบ่อยากเลี้ยงครับ มันเลี้ยงแล้วมันเลี้ยงบ่ขึ้น มันเลี้ยงบ่ได้ มันเลี้ยงบ่ลุครับ ก็เลย ได้เลี้ยงแต่งัวขาวงัวเทาพอได้อยู่ แต่งัวแดงนี่แม่นเลี้ยงไป ก็บ่ได้ลูกครับ เป็นตัวแม่ก็บ่ได้ลูก ส่วนมากสิซื้อ อ่า งัวแม่เขานะครับ แต่ว่างัวแดงนี่เลี้ยงบ่ได้อีหลี นะครับ เนี่ย ลูกมันก็งามเลยครับ เนี่ย งัวตัวนี้ พ่อผมขายไป ขายไปท้องเปล่าเนาะครับ ขายไป สี่หมื่นห้านะครับ งัวตัวนี้ งัวตัวนี้โครงใหญ่ครับ แม่มันใหญ่ ลูกตัวเทิกตัวนี้ เพิ่นเอาใส่ชาโลเล่มั้งนี่ เบิ่งครับ แม่นี่หนา เลิกดีครับ แต่เจ้าของใหม่ เลาเลี้ยงงัวบ่ค่อยดีปานใดครับ งัวเลยจ่อย แล้วก็บวกกับ มีลูกกินนมนำนะครับ มันเลย สูบลงแรงเติบ ลองเบิ่งนะครับ คันเลี้ยง งัวแดงบ่ได้ให้ลองเลี้ยงงัวขาว คันเลี้ยงงัวขาวบ่ได้ให้เลี้ยงงัวแดง ลองเปลี่ยนสีงัวเบิ่ง คัน ใจยังรัก การเลี้ยงงัวอยู่ก็ให้ลอง เปลี่ยนสีงัวเบิ่งเด้อฮะ เพราะว่า บางสีน่ะมันบ่ถูกโฉลกกับเรามันก็ บ่รุ่งครับ คือรถนั่นแหละ ขับรถสีดำ บ่ดีรึว่าสีขาวบ่ดี เขาก็ไปเปลี่ยนสีใหม่นะครับ คล้ายคล้ายกันครับ งัวก็เป็นคือกัน นี่แหละครับ สำหรับมื้อนี้ก็ มาบอกเล่าประสบการณ์ให้ฟังแค่ นี้เนาะครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม